สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดู CBR 1000อีกหนึ่งคันนะครับเป็น CBR 1000ปี 2018 สีดำนะครับคันนี้หลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วในเพจของเรานะครับคันนี้นะครับที่ขึ้นอยู่หน้าจอคันนี้เลย ก็เป็นรถที่เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ3 เดือนแล้วนะครับแต่ว่าเข้ามาแล้วขายเลยทันทีนะครับซึ่งลูกค้าที่ซื้อก็อยู่ต่างประเทศนะครับก็ติดต่อสนใจเข้ามาแล้วก็ทักจบสดเรียบร้อยโอนตังเรียบร้อยนะครับพร้อมโอนเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยเลยแต่ฝากรถไว้ก่อนได้ไหมครับคุณท็อป3 เดือนผมจะกลับถึงเมืองไทยประมาณวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับก็จะรับรถในวันที่ 1 กรกฎาคมเลยและตอนนี้ก็เตรียมรถให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูสภาพรถอีกครั้งหนึ่งก่อนปล่อยรถนะครับ CBR 1000R ปี 2018 ครับผม และนี่ก็คือ Honda CBR 1000RR ปี 2018 นะครับคันที่กำลังพูดถึงนะครับคันนี้มาพร้อมของแต่งติดรถนะครับหลายชิ้นมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นรถ 2 มือนะครับไมล์แท้ 21,000 โลนะครับผมให้ดูสภาพรถแล้วก็เลขไมล์นะครับ 21,653 กิโลแท้ๆนะครับคันนี้มีคู่มือ book service นะครับเล่มทะเบียนครบหมดนะครับนี่ครับได้คู่มือทุกอย่างครบเลย book service ก็มีครบนะครับรถเป็น 2 มือนะครับแล้วก็มือที่3นะครับก็คือเจ้าของคนล่าสุดนะครับก็คือคุณประสงค์นะครับผมผู้ที่อยู่ภูเก็ตที่ซื้อเราในวันนี้นะครับโอเคคันนี้นะครับในเรื่องของรายละเอียดตัวรถนะครับก็ดูสภาพตามนี้ได้เลยนะครับสีเดิมแท้โรงงานนะครับสีเดิมแท้โรงงานทุกจุดนะฮะสภาพของแต่งมาไล่เรียงกันดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเริ่มจากด้านล่างก่อนเลยนะฮะคันนี้ติดตั้งเป็นปั๊ม Brembo M4 สีดำนะครับพร้อมสายถักแล้วก็เป็น Quick Release นะครับวาล์วปลดเร็วนะครับสายถักทั้งระบบนะครับเดิน3ทางด้านในแล้วนะครับ ให้ดูลึกๆเลยนะฮะกาดหม้อน้ำติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ถัดมาทางด้านบนนะครับมีอุดกระจกของวูดนะครับเป็นคาร์บอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะครับไม่มีกระจกเดิมมาไม่มีท่อเดิมมาแต่ผมให้กระจกเดิมท่อเดิมผมมีอะไรผมให้ลูกค้านะครับลูกค้าขอผมให้นะครับไม่มีปัญหานะครับเพราะบางทีลูกค้าจะนำไปใช้ในการตรวจตรอต่อภาษีอะไรใดๆก็ตามถ้ามีประโยชน์ผมให้หมดเลยนะครับอันนี้ชิวหน้า MRA นะครับเป็น Double Bubble นะครับผมก็เป็นชิวแท้นะครับปั๊มมนติดตั้งเป็น 19 RCS Brembo อิตาลีนะครับผมเป็นกระปุก Brembo ฝา Brembo ครบหมดเลยนะฮะ มือคลัตช์ TWM นะครับผมแล้วก็ด้านบนคือสีเดิมแท้หมดนะครับทุกอย่างคือสวยเดิมโรงงานทั้งหมดนะฮะให้ดูสภาพรถก่อนนะครับ รายละเอียดในเบื้องต้นนะครับมาดูในเรื่องของแต่งอื่นๆนะครับเช่นพักเท้าเป็น Greenlake Touring นะครับผมเป็น VRC 38 GT นะครับผมตัวนี้เป็นของแท้ตรงรุ่น CBR 1000นะครับสีทองไม่ซีดนะครับคาร์บอนยังสวยนะครับแล้วก็ด้านหลังเดินเป็นชุดสายถักของ Active นะครับนี่นะฮะเดินมานี่แล้วก็ด้านล่างนะครับมาเข้าปั๊มหลังนะครับส่วนท่อเป็น Austin GP2R Carbon Slip on Titanium นะครับผมเป็นท่อแท้ Austin นะครับ โอเคนะฮะเนี่ยสภาพรถนะครับมีท้ายสั้นพับได้นะครับไฟท้ายแต่งไฟเลี้ยวในตัวนะครับผม นะโซ่สเตอร์เปลี่ยนใหม่นะครับสเตอร์เป็น RK โซ่ RK นะครับ เนี่ยพักเท้า keyless towing นะครับ ตรงรุ่น CBR 1000นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะด้านซ้ายสวยหมดนะครับตำหนิที่อยู่บนรถก็มีบ้างเล็กน้อยนะครับ มีรอยตรงนี้ 1 จุดนะครับ แล้วก็มี ปลายก้านเบรกนะครับ ปลายแฮนด์นะครับที่เป็นจากการล้มแปะทางด้านขวานะครับนี่นะเป็นจุดเล็กๆนะครับ แล้วก็มีไซลิงชิ้นดำนี้ที่มีริ้วรอยจากการล้มแปะนะครับ ไม่แตกไม่หักแต่ว่าเป็นรอยจากการล้มแปะทางด้านขวานะครับ แล้วก็ฝาเครื่องนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าไม่สังเกตจริงๆก็ไม่เห็นนะฮะแต่เราจะบอกนะครับ เราบอกความจริงบอกรายละเอียดลูกค้าให้ทราบทั้งหมดนะครับ ไม่มีปกปิดนะครับ ลูกค้าอยู่ไกลต้องชี้แจงให้ชัดเจนนะครับ นี่นะครับรายละเอียดของการล้มแปะที่เกิดขึ้นนะครับ ทางด้านขวานะครับ รถชนรถล้มรถล้มแปะมีตำหนิเราบอกหมดนะครับ พยายามชี้แจงให้ลูกค้าอย่างตรงไปตรงมานะครับซื่อสัตย์สุจริตในเรื่องของรายละเอียดตัวรถนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์แล้วก็สตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันหน่อยดีกว่านะครับ โอเคนะครับ นี่นะฮะ สภาพรถจะได้ตามนี้เลยนะครับ สภาพรถสภาพของแต่งทุกอย่างนะครับ และนี่ก็คือ Honda CBR 1000 RR ปี 2018 อีกหนึ่งคันจากทางร้านเรานะครับ ที่จะเดินทางลงสู่จังหวัดภูเก็ตในวันเสาร์นี้นะครับ ก็ นี่คืออีกหนึ่งคันนะครับ ที่จะบอกว่าเป็นรถที่มาพร้อมของแต่งในสภาพที่ราคาคุ้มมากนะครับตกไปที่ราคา 399,000 บาท ได้ของแต่งหมดนี่นะครับรถ 20,000 โล 2 เจ้าของกุญแจ 1 ดอก book service คู่มือทุกอย่างมีครบหมดนะครับ ของเดิมไม่มีมาเพราะเป็นการซื้อต่อมาอีกทีนึงเขาไม่ได้ให้อะไรมาเลยนะครับซื้อจากผมต้องการท่อเดิมต้องการกระจกเดิม ผมแถมให้นะครับ เพราะว่าสิ่งต่างๆ บางอย่างอยู่กับบางคนไม่มีความหมาย แต่ถ้าอยู่กับบางคนจะมีความหมายนะครับ เราก็จะต้องมองให้เห็นในเรื่องจุดนี้ด้วยนะครับ ไม่ใช่แต่เป็นการขายรถเท่านั้นนะครับ ในเรื่องของจิตใจลูกค้าในเรื่องของสภาพรถที่ดีต่อใจมันก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ และนี่ก็เป็นสภาพรถอีกหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวจะเดินทางกันแล้วนะครับ และเดี๋ยววันที่รับรถจัดส่งมอบก็จะมีทีมงานนำจัดส่งให้กับลูกค้านะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งคัน CBR 1000 RR ให้นึกถึงเรานะครับ ถ้าเรามีรถเราจะคัดรถสภาพสวยๆ มาให้ลูกค้าได้ชื่นชม ได้ลูกค้าได้ใช้งานนะครับ เพราะว่าบางคนคือความฝันนะครับ บางคนเก็บเงินมาเพื่อซื้อรถดีๆสักคันหนึ่งอย่าทำลายความฝันของใครบางคนนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ลูกค้าได้ขับรถดีๆกันทุกๆคนนะครับ ตกหล่นผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ จะพัฒนาทุกๆอย่างให้ดีขึ้นยิ่งๆไปนะครับ สวัสดีครับ